สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับเผลอลบไฟล์ผิดออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปไฟล์งานไฟล์ PDF เนี่ยออกไปจาก Flash Drive เราต้องการจะกู้กลับมาเนี่ย ทำได้ง่ายๆนะครับรีบทำตามคลิปนี้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเว็บขึ้นมาครับผมและเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับ จากนั้นในส่วนของช่องค้นหาตรงนี้ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า recover file นะครับคำนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาคำนี้ขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ตามเข้ามาได้เลย จากนั้นก็กด Search เข้ามานะครับมันจะมีลิงก์อันนี้ครับผม recover file อันนี้นะที่เป็นรูปหน้าคนใส่แว่นเขียวๆตรงนี้นะครับ This deal ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows นะให้เรากดไปที่เมนูที่2นะทางด้านบนตรงนี้ จากนั้นกดไปที่คำว่าฟรีดาวน์โหลดทางด้านซ้ายตรงนี้ครับผม และตรงนี้เราก็กดเซฟไปได้เลยนะครับ และรอจนเขาดาวน์โหลดลงเครื่องเราเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆก็เปิดขึ้นมาและติดตั้งได้เลย วิธีการติดตั้งก็เพื่อนๆดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมานะแล้วก็กดไปที่ install ตรงนี้ครับผม จากนั้นนะครับในหน้านี้ให้กดไปที่คำว่า run นะครับปุ่มทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนหน้านี้นะเดี๋ยวผมให้ดูไฟล์บน Flash Drive ของผมก่อนนะครับ นี่นะไฟล์บน Flash Drive ของผมจะมีอยู่3ไฟล์นะครับแล้วเดี๋ยวผมลบให้ดูเลย แบบนี้นะครับ ลบปึ๊บตอนนี้ Flash Drive ผมไม่มีไฟล์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากู้ให้ดูนะครับผ่านโปรแกรมตัวนี้ที่เราลงเมื่อกี้นะ ก็ให้เพื่อนๆในหน้านี้นะครับในส่วนของ storage device ตรงนี้เนี่ย ทางด้านขวามือตรงนี้ให้เราสังเกตอันที่ตรง connection ตรงนี้เขาเขียนเป็น USB นะครับเราจะกู้ Flash Drive ของเรานะครับหรือว่า external hard disk นะให้เรากดทางด้านหน้าขยายออกมาครับผม จากนั้นกดไปที่ Flash Drive ของเรานะครับที่เราต้องการจะกู้นะ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Search for Lost Data นะครับสีฟ้าทางด้านขวา ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็รอจนกว่าตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นเป็น 100% นะครับ จะเร็วจะช้าในส่วนของขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของ Flash Drive หรือว่า External Hard Disk ของเพื่อนๆนะที่เราต้องการจะกู้ถ้ายิ่งมีขนาดใหญ่ก็จะยิ่งนานนะครับถ้าไฟล์เยอะก็จะนานด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันครบ 100% เลยนะครับ แล้วเมื่อครบ 100% นะครับเขาจะเด้งเรามาที่หน้านี้นะและก็จะบอกด้วยนะครับว่าในแถบสีๆตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะแบ่งเป็นรูปที่สามารถกู้คืนกลับมาได้นะครับของผมเนี่ย 9,000 กว่ารูปเลยนะแล้วก็วิดีโอเสียงเอกสารพวกไฟล์ zip แล้วก็ไฟล์อื่นๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถ กดดูได้เลยนะว่าเราต้องการกู้อะไรมาบ้างนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมกดไปที่รูปนะครับมันจะมีโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับเราสามารถกดแตกออกมาดูได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ยผมลบรูปตัวนี้ออกไปนะครับ Android นะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะ เราสามารถ เลือกแล้วก็กด กู้กลับมาได้นะครับ ด้วยการกดไปที่ข้างหน้าไฟล์ที่เราต้องการจะกู้ครับผมแบบนี้ แล้วก็ไปกดที่คำว่า recover ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกให้เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วค่อยมากด recover ทีเดียวนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการกู้ทั้งหมดนะครับนะเอาติ๊กถูกออกก่อนนะครับ ให้เรากดที่คำว่า recover all ตรงนี้ได้เลย มันก็จะกู้กลับมาทั้งหมด เดี๋ยวอันนี้ผมจะเลือกกู้เฉพาะบางอันนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างตอนนี้ผมดูรูปอยู่นะ ผมจะกู้รูปไฟล์อันนี้กลับมานะครับ ก็ติ๊กไป แล้วก็ในส่วนของเมื่อกี้มันจะมีพวก ไฟล์ PDF อยู่นะครับ ผมจะไปดูในส่วนของ Document ตรงนี้นะปึ๊บ เรากดเข้ามานะครับ ที่คำว่า Document มันก็จะเจอพวกไฟล์เอกสาร Microsoft Word Excel เนี่ย ส่วนมากจะมาอยู่ในส่วนของ Document นะ แล้วก็ผมจะกู้นี้นะครับ ผมก็จะกดนี้ไปด้วยตึ๊บ สังเกตทางข้างล่างมันจะเขียนว่าเราเลือกมาแล้ว 2 ไฟล์นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีอีกไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์ text อันนี้นะครับชึบเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าไฟล์ของเราเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ก็คือไฟล์ที่เขาค้นขึ้นมาได้นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดไปที่คำว่า recover นะครับ ทางด้านขวา จากนั้นตรงนี้นะครับเขาจะถามว่าต้องการให้เซฟที่ไหนนะครับ ผมจะเลือกให้เซฟบนหน้าจอเลยนะครับ แบบนี้ชึบ แล้วก็เลือกเป็น Desktop สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นครับ ผมจะเลือกให้กู้กลับมาไว้ที่โฟลเดอร์นี้ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับและเราก็มากดติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เขาเซฟไฟล์ทั้งหมดเนี่ยไว้ในโฟลเดอร์นี้นะ จากนั้นกดที่ปุ่ม next เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะขึ้นว่ากู้มาแล้ว 3 ไฟล์ให้เรานะครับ อยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ เพื่อนๆก็กดปุ่มนี้ได้เลย show recover data นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับก็คือไฟล์ที่เรากู้มาจากการที่เราลบไปเมื่อกี้นะครับ แบบนี้เลย และโปรแกรมนี้เราก็ปิดไปได้เลยครับ ถ้าเราใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการกู้ไฟล์กลับมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เผลอลบไปนะครับ รู้ตัวเมื่อไหร่นะครับ ให้รีบทำตามวิธีนี้เลย อย่าเพิ่งเอา Flash Drive หรือว่าเอา external นั้นเนี่ยไปเสียบแล้วก็วางไฟล์อื่นมาทับนะครับ ไม่งั้นโอกาสกู้ได้จะน้อยลงหรือว่าต่ำลงนะครับ ใครทำแล้วได้ผลยังไงมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะ แล้วก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ